สวัสดีครับเพื่อนๆกับ สวน สมมุ่ง Channel นะครับวันนี้ ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการปลูกมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวนักนะครับคือมะพร้าวลูกโตนะครับ ที่อยู่ ข้างหน้าของผมนี่ครับคือเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆ แต่ผมขอพูดกับ เพื่อนๆก่อนนะครับว่าการทำคลิปของผมแต่ละคลิปนี่ครับ ผมจะเน้นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตลอดไปถึง จนประสบความสำเร็จนะครับ จะพอคลิปของผมนี้แต่ละคลิปนี้ ผมจะเอาความชัดเจนความแน่นอนนะครับ ที่ไปใต้ทำทุกๆเคสนะครับ ไม่ใช่การเป็นที่ว่าเอามาทำแช่ง หรือว่าทำใดๆนะครับ ไม่ว่าคลิปการด้านประมง ด้านเกษตรหรือด้านปศุสัตว์นะครับ ของผมนี่คือชัดนะครับ เพื่อนๆเอาไปศึกษา ไปปฏิบัติหรือไปทำได้เลยนะครับ ผมจะแนะวิธีทำตามขั้นตอนนะครับ แต่สำหรับ ขั้นตอนนี้นะครับคือ เทคนิค ของการปลูกพร้าวนะครับ ปลูกพร้าวตามริมแดนนะครับหรือตามริมคูนะครับ เราจะปลูกแบบไหนนะครับ อย่าให้ลูกเวลาต้นมันโตนะครับ อย่าให้ลูกของมัน ล่นลงไปในคูหรือในร่องน้ำนะครับ ก็คือลักษณะผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ว่าการปลูกพร้าวนี่ครับเราต้องดูด้วยความเหมาะสมของพื้นที่ ว่าเราจะปลูก เราจะปลูกแบบไหนนะครับให้พร้าวของเรานี่คือ ไปตามแนวรองคู หรือตามแนวแดนนะครับ หรือว่าตามแนวแดน โดยการที่ว่าลูกไม่ไปในที่ของเพื่อนนะครับ เพราะว่า กับแดนนี้เราต้องปลูกห่าง ประมาณหนึ่งเมตรนะครับกับแดนนะครับเพื่อนๆ อย่าไปปลูกให้มันที่นะครับพอพลาวนี่ พอว่าต้นโตนี่กับโคนมันจะ เย่ยมากๆนะครับโคนมันนี่ก็ ความกว้างก็ประมาณเป็นเมตรนะครับ แล้วมันก็ทยอยเล็กมาเรื่อยๆนะครับ ก็มันต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ต้องเข้าใจนะครับคือไอ้นี่คือเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆของผมนะครับ ที่ผมมาแนะนำ ก็ผมก็ได้พาเพื่อนๆ ไปดูหลายๆคลิปหลายๆเคสแล้วนะครับที่ สายพันธุ์ของมะพร้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวเบาลูกโตนะครับหรือมะพร้าว โดยทั่วไปตามธรรมชาตินี่แหละครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆเอามา ปลูกได้เลยนะครับพร้าวที่ ไม่จำเป็นต้องผมก็ไปเล่มาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นพร้าวที่เรา ช่วยลงมาจากต้นนะครับล้นก็ได้นะครับแต่เราดูพยายามอย่าให้ ลูกมันแตกนะครับเราก็เอาไป พาไปเพาะนะครับ ก็ขั้นตอนเพาะนี้ก็ผมก็ไม่ต้องแนะนำนะครับคือทำแบบหายไอ้นี่เมื่อไหนนี่เมื่อลูกนี้ก็ตามนะครับผมก็ได้กัดสายพันธุ์มานะครับนี่ก็คือเป็นพลาวพลาวนักนะครับพลาวแบบบ้านๆลูกโตนะครับ กับเนี่ยคือคือตอนนี้ครับเพื่อนเพื่อนจะเห็นว่านี่รองคู่นะครับ รองคู่นี่ผมจับลูกนี่ที่เพื่อนเพื่อนนี่จะเป็นแนวนะครับ แต่ก็ผมนี่ผมการันตีได้เลยนะครับว่า พลาวทุกต้นนะครับจะ ลำต้นจะไม่ไปในคูเลยนะครับจะขึ้นกลับมาใน ในพื้นที่นี้นะครับก็ตัวอย่างเช่นพลาว ลูกนี้นะครับที่ผมกำลังซ่อมแซมตามริมคูนะครับ เนี่ยก็เคล็ดลับผมเอามาเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ กับคือขั้นตอนแรกนี้เราลูกพลาวมาถึงนะครับ เรามาเอาพลาวออกนอกมาถึงนี้เราก็ ถ้าว่ามีรากที่ว่าอยู่มากๆกันกับเราก็ ตัดรากออกทิ้งนะครับ ให้มันเผื่อตัดทำไมครับ ตัดเผื่อให้มันออกรากไหมนะครับมันจะได้ยึดติด กับผืนดินที่ รวดเร็วนะครับมันรวดเร็วแหละมัน แต่ถ้าเราไม่ตัดนี่คือ เดือนนึงครับก็ยังไม่แตก ยังตั้งแหน่งอยู่ปานนั้นเลยกับเปล่าเลยก็รากก็ไม่เดินนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลูก กับ แถวบ้านผมเองก็สวนทะเลนะครับ เมื่อก่อนนี้ เรา คนแต่เล็กนะครับ ตอนผมที่ว่าอย่างเล็กอย่างเด็กๆอยู่นะครับผมไปดู เขาขุดหลุมพร้าวนี่ครับตามแถวดินทรายนี่ แถวชายเลนะครับบ้านผมนี่เขาจะขุด ลึกหนึ่งเมตรนะครับกว้างสองเมตร แล้วก็มาพร้าวนี่ครับตั้งลงไปแล้วก็ดินมันจะไหลลงมาต้มเองนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้นี่ถ้าเอามาปลูกแบบเมื่อก่อนนี่ครับ พร้าวจะไม่ขึ้นนะครับจะตาย เพราะทุกวันนี้เขาปลูก ลึกประมาณสามสิบเซนนี่ครับไม่ใช่ปลูกหมากให้ลูกเนี่ยกับโหลให้ผิวนี่โหล กับนี่คือสมัยใหม่นะครับแล้วก็ ราวแต่แรกนี่ผมศึกษามาดีนะครับตามคนแก่ๆ เขาบอกว่าพลาวนี่ต้องได้เจ็ดแปดปีนะครับพลาวแต่แรกคือพลาวนักแต่แรกนะครับ ต้องได้เจ็ดแปดปีถึงจะเป็นลูกนะครับแต่พลาวดักทุกวันนี้นะครับพลาวธรรมชาตินะครับ พลาวธรรมชาตินี่คือตกในป้อมแม่เกินจากห้าปีนะครับ เริ่มเป็นลูกเลยนะครับเพื่อนเพื่อนบายใจได้ แล้วก็เรากับลูกอย่างไรนะครับ ก็วิธีการปลูกก็คือขั้นตอนแรกครับนี่คือลักษณะทางกว้างนี้เพราะมันกับคืออ่าเป็นคูน้ำนะครับเป็นร่องน้ำแต่ผมเจ้าลูกวาย ทางทิศตะวันตกนะครับเฉียงเหนือนิดๆนะครับ รอให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ กับเนี้ยผมก็วางแบบนี้นะครับ อ่าพอวางเสร็จนี่ครับ ก็ผมก็ เนี่ยนำไปเพื่อนดูนะครับเดี๋ยวผมก็ไปวางเลยนะครับ กับเนี่ยเพื่อนๆจะดูว่าผมจะพาลงไป ไปวางเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆกับอ่าพอผมวางลูกก็ไปนี่ ผมจะเอามือนี่ครับ เอามือเท้าบนบนหัวเข้านะครับ เนี่ยเอามือเท้าบนหัวเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จึงเอาพลาวลง คนแก่ๆเขาบอกว่า ว่าพลาวนี่ครับคือคือถ้าปลูกปันเนียนเขาเรียกว่าลูก ลูกจะตั้งบนทางนะครับหรือทางจะรับลูกดีนะครับให้ให้ตั้งบนหัวท่อของเรานะครับ ปันนี้แล้วพลาวลงดินนะครับเอาพลาวลงดิน แล้วก็เราก็ใช้ดิน ท่มเลยนะครับนี่คือพลาวตอนนี้นี่เวลาโตพับนี่ครับ ผมการันตีได้เลยว่า ว่าหลับตอนมันจะไปเชียงเคียงนะมันจะ มันจะไม่ไปรองคูเหมือนที่ เพื่อนเพื่อนนิดนะครับอยู่ข้างนี้คือ คือรองคูนะครับเนี่ยมันจะไม่ไปเลยครับ มันจะเป็นรองคูไปตลอดนวดที่เพื่อนเห็นไกลๆนู่นครับจะเห็นว่า ต้นใหญ่ๆโตๆนะครับมันก็ เล่าก้าวมาในที่ของผมนะครับโดยการที่ไม่ไป ในรองคูนะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะปนี้แล้วก็ จ่ายดินทุ่มนะครับ เราก็จ่ายดินทุ่มกับ กับผมว่าสำหรับ เขตนี้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ คนสวนนะครับ เพื่อนๆกับทุกวันนี้อย่าไปคิด เลยเปื่อยนะครับมีที่ดินอยู่นี่อย่าไปเออตามกระแสนะครับมีของไร ที่เราพอปลูกได้นะครับเรา เราก็ปลูกนะครับ เราก็ปลูกได้เลยครับไม่ใช่ว่าพอเขาเออ ไอ้นู่นไอ้นี่ เราก็ปลูกนะครับอย่าไปตามกระแสนะครับทุกวันนี้ กลับผมไปเสียตามสวนมานี่ บางคน เขาปลูกหอครับก็เขาเออ ทุเรียนก็ขอหนอมดไปปลูกทุเรียนนะครับ เอาปลูกทุเรียนไม่ได้พ้นปั๊บบางคนก็กลับมา ปลูก ปาล์มนะครับ เอาปลูกปาล์มไม่ได้พ้นนะครับก็หันมาปลูกพร้าว กับเพื่อนต้องชัดเจนแน่นอนนะครับว่าเพื่อนทำไรนี่ต้องทำสักอย่างหนึงนะครับในพื้นที่นี้และเพื่อนเพื่อนจะประสบความสำเร็จนะครับ ครับเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนเพื่อนอย่าเคว้กับการที่มีที่ที่ดินนะครับ จะปลูกได้ก็ตามคือเราต้องปักหลักที่แน่นอนนะครับ เพื่อนไม่ต้องกลัววันข้างหน้าอนาคตข้างหน้านี่ อ่า อ๋อมังคุดนี่ครับจะไม่มีราคานะครับ เพราะว่ายุคนี้มันยุคสมัยใหม่นะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่าง ต้นทุนมันก็แพงก็จริงนะครับแต่รายได้ มันก็คุ้มค่านะครับเมื่อเราทำไปแล้วเราปักหลักจัดเจนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างสำหรับผมในการปลูกพร้าวแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆกับเพื่อนๆมั้งครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ เอาคลิปของผมนะครับทุกคลิปที่ผ่านมา ไปดูได้เลยนะครับ และผมก็ควักเพื่อนๆกับอย่ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์นะครับและกดกระดิ่งติดตาม ให้สวน สมมุ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมมี คลิป ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆดูของผมจะมีหลากหลายนะครับ หลากหลายรูปแบบนะครับกับผมก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ